ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພົບພໍ້ກັບບ່າວຈອຍອີກຄັ້ງ. ຄລິບນີ້ບ່າວຈອຍພາທຸກຄົນມາເກັບກະດູກ ຫຼືວ່າອັດຖິຂອງພໍ່ຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ. ເປັນພິທີກຳຂອງຊາວລາວເຮົາ ຫຼືວ່າຊາວພຸດ ນຳເອົາອັດຖິຂອງພໍ່ຂຶ້ນໄປປະໄວ້ຢູ່ວັດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮົາເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປຕິດตามຮັບຊົມກັນເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຫຍັງມັນບໍ່? ແຫວນເດ້ ຄຳເດ້ ບໍ່ມີບໍ່ໃສ່? ໂມງບໍ່ ໂມງຢາໄຟໄໝ້ ໄດ້ໄປສັງ
ພິທີກຳເກັບກະດູກຂອງພໍ່ເຂົ້າທາດ. ຕອນນີ້ຄອບຄົວ ຕັ້ງຂຶ້ນ ຕັ້ງ ຄອບຄົວພາກັນເກັບ ລູກຫຼານເກັບກະດູກໃຫ້ເພິ່ນ.
ປະຢູ່ຊາດພຸ້ນ
ເດ້ ໂມງອີ່ພໍ່ເຫັນແລ້ວ
ໃສ່ ມືມັນຢູ່ດອນນັ້ນ ນີ້ນະ ໂຫ ມັນຈະ
ມີຕົວເລກ
ເກັບ
ມີບໍ່ ບໍ່ແລ້ວ ເຂົາຍັງລະສະລົງ
ມັນເຕັມແລ້ວກໍເກັບໃສ່ນີ້ລະວະ ເກັບໃສ່ອັນ
ທີ່ມາເກັບມັນນີ້
ເຂົາຍັງລະຕ້ອມເທົ່ານີ້
ຍັງຫຼາຍ
ແນວໄປລົບກວນລາວ
ຫຼາຍ
ບໍ່ຕ້ອງສູບກໍໄດ້
ຈະໄປຊິຮິດເອົາມາໄດ້ໃສ
ເກັບໄວ້ເລີະ ເກັບໄວ້ຟັງ
ເກັບເອົາຫຳ
ນີ້ໆໆ ນ້ອຍ
ເອົາແຍງນະໄປຖອກຕົວນັ້ນ
ໂມງ
ກັບກ້ວຍນະຮະ
ເອົາມາອີກກັບກ້ວຍ
ເອົາກັບກ້ວຍມາອີກ ກັບກ້ວຍມາອີກ.
ທາງນີ້ມັນຫຼາຍ ກະດູກແຫນ ກະດູກອົກ.
ເອົາມາໃກ້ໆນີ້ນະ ເອົາໄປໄກໂພດ ຢ່າໄປປະ ຢ່າເອົາມາປະຢູ່ນີ້
ປະບ່ອນນີ້ນະ
ມັນເຮົາລ້າງ ກໍລ້າງໃສ່ນີ້
ແຍງນະມາປະ
ໄປຊິ ໄປ ໄປ
ພໍດີກໍເອົາມາຖອກໃສ່ເບິດນັ້ນ
ໄປ ໄປ
ຖອກ ມາຖອກ
ຈັບມັນໜ້ອຍໆ ທາງຫຼັງ
ອັນນີ້ທາງຫຼັງນະ ຈັບມາ ເຂົາລ້າງເຈົ້າ
ຢູ່ດີມີແຮງແລ້ວນະ ໄປ
ເປັນເຂີຍ ອັນນັ້ນໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າເຮັດ
ຟ້າໄປເກີດ ຈົກດ້ວຍ
ເຈົ້າເປັນເຂີຍແລ້ວຂຸດຂຸມ
ຂຸດຈົກຂຸມ
ຂຸດ ວຽນລູກຫຼັງ ພັງລູກຂ້າງພໍ່ເຖົ້າ ເປັນເຂີຍກັບໄພ້
ໄປເກີດໃໝ່ບໍ່ໃຫ້ເຈັບເປັນໄຂ້
ໄພ້ແຫຼະນີ້ ຈັບແຍງລະອັນນັ້ນໃຫ້
ໄດ້ ໄດ້
ເຂົາລ້າງ
ໃຫຍ່ເຕີບໃດ ກວາດ ເຂົາກວາດໄປພຸ້ນກໍຈະໄດ້ເນາະ ກວາດ
ເອົາກວາດນີ້ນະ ຂຸດນີ້ຊິກ່ອນຈະກວາດລົງ
ບໍ່ເຮົາ
ນີ້ຂຸດ ຂຸດນີ້ ຊວນອອກໄປ ຊວນອອກໄປຊະກ່ອນ
ຊວນໄປພຸ້ນກ່ອນ ຊວນໄປ
ກາງນີ້ ຊວນອອກມາ ຊວນມາພີ້ກໍໄດ້ ຊວນໄປພຸ້ນກໍໄດ້
ໄປກໍໄດ້
ໄດ້ເບິດ ຊວນໄປ ເຮັດແນວມັນງ່າຍ ຢ່າເຮັດໃຫ້ມັນຍາກຕົວເອງ.
ລ້າງກະດູກໃຫ້ມັນຂາວສະອາດ ລາວຈະໄດ້ຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ.
ໃຫ້ຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ໃຫ້ໄປເກີດເປັນຜູ້ລ່ຳຜູ້ລວຍ
ອອກ ອອກ ອອກ
ມີເງິນມີຄຳ
ແກ້ອອກມັດຈົບດີ
ມີເງິນ ບໍ່ໄດ້ເຈັບບໍ່ໄດ້ປ່ວຍ ໄປເກີດຢູ່ຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍເວົ້າອີກແລ້ວ
ຕັກຂຶ້ນແນ່
ບໍ່ໄດ້ອ່ອນແຫຼະ ມັນແຂງ ແຕ່ວ່າອ່ອນ ອັນນີ້ແຫຼະແຂງເລີຍ ຊິໄປອ່ອນບໍ່ເປັນ ໄປຫົດ.
แม่นแล้ว
ถือแพ็คตัวนี้ไปแล้วมีโลดอยู่ใช้
เลขหมดนี่ เป็นการอื่นบ่ได้ซื้อเลข
อันนี้นะ
มีนี่นะ น้ำดื่มมานี่ตัด เอาเท่าใดเอ้ย
เอา ลูกหลานมาล้าง
เข้าบัดนี้
แล้ว เอาลูกเต้า เอาพี่น้อง โหด
ไอ้จ่อย
แข็งเนาะสิ
5 ล้าน แม่นบ่
เอาเข้า
ธาตุ
โหดหลาย โหดผู้ละหน่อยละหน่อยนะ มันจังเสด็จไว อย่าเอาเต็มจอกเต็มหัว เอาน้อยหนึ่งพอเป็นที่
ที่โทษแล้ว
หดแล้วแหละก็เว้า อยากเว้าในใดก็เว้า
แม่นเด้อ มันจมมันงานเนาะ
อยากปรารถนาหยังก็ปรารถ คำไหลเอ้ย ข้อยมาเมี้ยนลูกเมี้ยนคาบเจ้านี่ ให้ข้อยหั่งเขามี ให้ข้อยถืกเลขหกโตเก้าโตก็เว้าเอา
น้องเคยมาจับมันเทียน
ให้ลูกสาวหลานเจ้าถืกเลข
เนาะ เนาะ
เขตเราขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าบ่มี
แล้ว สุดแล้ว แล้ว
เป็นบ่
ป้า หม้อหนึ่งนี่ก็ไหม้ได้เลยเนาะ
โอ้ย หม้อหนึ่งอันนี้เด็ด มันจบๆ ดีๆ เลย มีเฮาไปพบไปผ่านนะ สิ่งที่ดี มาแต่ที่
ที่เหลือ
อยู่ก่อนทาง
ฟ้า คนร่ำคนรวย
ไป แกจึงหอมบ่อยเนาะ
แนวใดอยู่ในใจเจ้า ปรารถนาเอาเข้าเฮือนซานบ้านบอน
หับได้
ปรารถนาทรัพย์สิ่งของ มีเงินทองเครื่องใช้ ขายซื้อจ่ายกิน นี่แหละ ว่าปรารถนาเอา มากระโถมาบาดนี้ กระโถใส่ดูกนี่ เอามา แล้วกระโถใส่ดูกนะมาบาดนี้ ฉันน้ำลงพอแล้ว หดน้ำ
เมื่อเราบอกลูกมาเดียวได้บัดนี้เนาะ
เออ
จงไปได้บัดนี้ได้
ยัง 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 ย่อขึ้นนี่คือเก่า เออ
ซิกๆ แน่ ไปถอกขี้ดินลง
เก็บออกขี้ดินน่ะ
อ้าว เน่าใส่นั่นเลยแหละ
เก็บออก
เออ
ถุงใส่ ถุงใส่ มันปัก มัน
เออ นั่นได้แล้วพี่ ปักแกนี่มานี่ ตัวนั้น ตัวนี้
ปักถุงใส่
ใส่ เปลี่ยน
มันเหนียวเลย
มา
มันเอาผ้าขาวมามัดนี่อีกนะ
เอาอันนั้นน่ะ เอาแค่ยุ้นน่ะปกว่า
ได้แล้ว บ่ปกดอก ปกปิกไปสัง เศร้า มา เอามัดผูกโลดหา เอาได้ใช้เชือก เชือก ได้แล้วก็เฮ็ดแน่ได้แหละ เจ็กจัก สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทิกะระญาณัง มัชฌิกะระญาณัง ปริโยชนะกะระญาณัง สัตตัง สะพยัญชนะกะระญาณัง เกวะระปะฏิปุณณัง อวิชชา
นะโมตัสสะ
มา คุกเสือคุกเสือหันละ เอาเสื้อปิดโพปิดโพรถนะ เอาเสื้อ เอาเสื้อเอายาบอก คุกเสื้อเล่นคุก
ค่อยๆ พาน้องไปเยี่ยวเลยพ่อ
ผู้ชายเอาไปให้ไปไม่
สิบ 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 พาน้องไปเยี่ยวไป
จ่อยนะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะจังเลยเลขที่มา กอดแขนคืน
ได้น้ำก้อนได้ละ
บ่าวเอ้ย
เอาหันปากไปทางพุ้น
ทางพุ้นนะ
ทางพุ้นหมดไปกัน
บ่ เออ บ่มีหน้าบ้านเลย
มีแต่เฮาเฮ็ดเองอะไรอยาก
นี่ธาตุงามสีดัง
ทหารได้บ่นี้ได้ คือกันนั่นแหละ
ทหารกับทหาร
จะลืมมันแบบนี้ก่อน
ไม่ได้เชิงกันนะ
มันโหด
เอา สำเร็จบาดนี้ เอากระดูกเพิ่นเข้าธาตุเรียบร้อย